เมื่อมองเห็น สองพันยี่สิบห้า Ferrell ครั้งแรกสิ่งที่สัมผัสได้ก่อนอื่นคือบุคลิกที่โดดเด่นของมัน เส้นสายตัวถังที่คมเข้มแต่เรียบหรู สัดส่วนที่สมดุลระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความสง่างาม การออกแบบหน้ารถที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกเป็นตัวตนที่ชัดเจน เรียบง่ายแต่ทรงพลังและยังให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน วัสดุทุกชิ้นบนรถคันนี้ถูกคัดเลือกอย่างละเอียด ตัวถังแบบอลูมิเนียมน้ำหนักเบาผสานกับวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรง สร้างความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความปลอดภัย และยังช่วยให้การประหยัดพลังงานและการควบคุมทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนล้อเป็นล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ พร้อมยางประสิทธิภาพสูงสำหรับทุกสภาพพื้นถนน ทำให้รถยึดเกาะได้ดีในทุกการเข้าโค้งและการเร่งความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางเปียกหรือทางโค้งลาดชันระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Active Suspension ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์และ เอ ไอ เพื่อปรับความแข็งและความนุ่มของช่วงล่างแบบอัตโนมัติ สร้างสมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ต เมื่อขึ้นมาภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Ferrell จะพบว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อเป็นเพียงพื้นที่นั่งเท่านั้น แต่มันคือความหรูหราเต็มรูปแบบที่ให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนโซฟาราคาแพงในโรงแรมระดับ ห้า ดาว วัสดุภายในเป็นหนังระดับพรีเมียมเย็บด้วยมือ เสริมด้วยแผ่นไม้แท้และชิ้นส่วนโลหะขัดผิวแบบซาติน และภายในยังมีระบบไฟ ambient light ที่สามารถเลือกสีได้หลายโทนตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ตรงกลางพร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองเร็วและแม่นยำ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay Android Auto รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ช่วยให้รถสามารถอัปเดตฟังก์ชันใหม่ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบทำความร้อนและทำความเย็น ระบบนวดที่สามารถปรับระดับแรงสั่นได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะไกลหรือการขับแบบสปอร์ต เบาะนั่งจะช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายและสบายตลอดการเดินทาง ระบบเสียงถูกออกแบบโดยสตูดิโอเสียงระดับไฮเอนด์ติดตั้งลำโพงรอบทิศทางให้เสียงคมชัดและสมจริง ครอบคลุมทุกโทนเสียงดนตรีไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวคลาสสิกแจ๊สร็อกหรืออิเล็กทรอนิกส์คุณภาพเสียงยังคงยอดเยี่ยมเหมือนการฟังคอนเสิร์ตสดในห้องอัดระดับมืออาชีพ หัวใจหลักของ สองพันยี่สิบห้า Ferrell คือระบบขับเคลื่อนที่ผสานระหว่างความแรงและเทคโนโลยี ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือไฮบริดประสิทธิภาพสูงขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก มอเตอร์ไฟฟ้าส่งแรงบิดได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้การออกตัวรวดเร็วเรียบเนียนและไร้เสียงรบกวนระบบแบตเตอรี่รุ่นใหม่ให้ระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้น พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยการขับขี่อัตโนมัติระบบรักษาระยะห่างระบบเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์